สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับอาซอติดไปกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Fortune mouse นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซอพกทุนมาที่ 5,200 บาทนะคะ เราจะไป bet ที่ 30 นะ แล้วก็ให้มันหมุนแบบ auto นะคะ ทั้งหมด 50 รอบนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะ หนูของเรานะ จะให้โชคลาภเราไหมนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะหมุนไปแล้วนะคะ 10 รอบนะทุกคน ได้มาแค่รอบเดียวเองมั้งได้มา 90 นะทุกคนค่ะ ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีก 30 กว่ารอบนะทุกคนอาจจะได้มั่งแหละ อุ๊ย วายมาตั้ง 4 ตัวเลยนะคะ ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตเลยนะทุกคน ได้ไปเท่าไหร่ 1,000 แล้วนะ 1,100 1,200 แล้วนะคะทุกคน 1,300 แล้ว 1,400 ทุกคนตอนนี้นะคะได้เป็นเงินรางวัลระดับซุปเปอร์นะคะ 1,800 บาทนั่นเองนะจ๊ะ ได้มาอีกเท่าไหร่เมื่อกี้ เหลืออีก 30 รอบนะคะทุกคน ตอนนี้นะเงินเรานะคะมี 6,600 บาท เหลืออีก 26 รอบนะ มาอีก 1 รอบเถอะ ได้มาอีก 48 บาทนะคะ ขอแบบเมื่อกี้อีก 1 รอบนะ ได้มาอีก 18 บาทนะ เหลืออีก 20 รอบค่ะ มาอีกไหม มาอีกนะ ได้ไหม ได้ไป 48 บาทค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ได้มาอีกเท่าไหร่ 180 บาท ได้มาอีก 30 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะ เหลือหมุนอีก 14 รอบนะคะ ได้มาอีก 48 บาท มาอีกไหมคะ หนูมันมีแปลงร่างปะ ได้มาอีก 30 บาทนะคะ ได้แล้วก็ได้มาอีก 18 บาท แตกเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน เหลืออีก 5 รอบสุดท้ายแล้วนะ ได้มาอีก 60 ค่ะ เหลืออีก 3 รอบ ได้มาอีก 30 ค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ เราได้เงินมา 6,000 นะทุกคน ได้กำไรประมาณ 1,000 กว่าบาทเนาะ อันนี้นะคะ ซอก็จะเบ็ดเพิ่มอีก 10 รอบ 10 รอบสุดท้ายนะคะ ได้มาอีก 18 บาท มาอีกไหมเหลืออีก3รอบ 2รอบ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ฟิวเจอร์เมาส์ของเรานะ หนูโชคลาภนะ ก็ให้มาประมาณ1,000กว่าบาทนะคะ ทุกคนค่ะ ถือว่าโอเคอยู่นะ วันนี้นะคะ อาซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ